แต่มันมีถูกชนิดเด้
บ่
เออเพราะว่าข่อยขายแบบอาหารปลา
ขายขายดีขายดีป่ะ
เอาขายดีอยู่แล้วกันข่อยขายแต่ว่าคนซื้อของก็ดี มื้อนี้
ได้มือเลยจักบาทเอ้า
ฮะ
ได้มือเลยจักบาทนะ
ล่างมือกันคนหลายๆก็ได้มือละแสนกว่าก็ได้
ยืมเงินจ่ายงวดรถในพันใจ
เว้าเรื่องเดียวเดี๋ยวก่อน เจ้าจะเฝ้าเว้าเรื่องมึงจ้างดีๆแบบอย่างนั้นนี่แม่ เกิดเป็นผัวคนแม่กับกูติเตะ หากินมันนี่ มีผัวกันได้พ่อได้เส้นเลี้ยงให้ปิ้งไก่ปิ้งกา เอาปิ้งไก่บ่จ้าปิ้งไก่บ่ เนี่ยมันยังช่วยแล้วบักปอบนี่ละมา ยืมเงินมังหันท่านได้ขายพ่อบาทอยู่ ปิ้งไก่บ่จ้า อาหารปลากับมีตำบักฮวงกับมีนี่แหม่ เอาบ่
พอท่านแล้วเรื่องยืมเงิน
เอาไหน
เอา
มันบ่ได้จังว่าจะมาบอกเลี้ยงยืมเงินกับข่อยขายของนะมันถือเขาถือเคส
มันเป็น ถืออย่าง
นั่นหมอโอมาแล้วนั่นเพิ่นสิมาซื้อปิ้งไก่น้ำข่อย
โอ้บอก
เออ คุณหมอแม่
อ่ะรถออกแล้ว
เป้าไปหาพอมึงตีรถแม่ จอดซะก็เป็นหยัง มาหาผัวก็นี่โอ้โอ้หมอโอแห่งโรงพยาบาลนายุงนะคะ โอ้ขอบคุณนะหมอโอเด้อมาทำไมทุสางโคตรแม่มึงยังอยู่ หมอโอเอิญแม่หมอโอเอิญแม่ ไปทำแม่ลี่อยู่เห็นยัง
อ๋อ
สุรีสุเสียงเห็นยังออกไปทำแม่พุ่น
ลืมเนาะ
ขายไก่กับขายไก่
ขอบคุณด้วยครับเรื่องหมอโอเด้อ
เพิ่นบ่ได้ให้คนเพิ่นให้พระ เอา
ขายยังก่อน
ซื้อบ่ มีหลายชนิดมือนี่ งานนักท่องเที่ยวเขา
บัว
ปิ้งไก่กับมี
เออ
เที่ยวหยัง
เอาอย่างปิ้งนี่ยังนี่ปิ้งลิงเอารถออกแล้ว
อันนี้ ยาเป้ายาเป้ามึงจะเป้าไปหาแม่มึงยังรถ
ยัง
ปิ้งลิงกับมี ปิ้งชะนีเมลูกอ่อนก็ได้ คนละราคา
ตัวละยังวานเลย
โอ้คัน บักแน่รถ อันนั้นผัวกู อันนี้อันนี้ตัวนี้ว่ามีลูกนี่ตัวละร้อย
เออ
อันนี้ลูกอ่อนน้ำนี่ตัวละร้อยห้าสิบแถมลูก คือเจียวปิ้งแขก เอาว่าเอาเนี่ยอ่ะอ่ะ
เออเอาเอาเอา
แขกว่าท่านตาย
เอาปิ้งแก่ได้ยังว่าเอา
เอาปิ้งแขกจะเท่าเอาแขกไปย่างให้เขา
เออ
ยากแล้วก็ได้
รถออกแล้ว
เดี๋ยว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  สุติเป้าไปแม่มึงยังภาษาไปยืนใกล้ๆนึงแม่ ให้ผู้โดยสารลงมากินข้าวกินน้ำสักก้อน อันบอกเลี้ยงยังนางถัดตายอยู่หันตีนอนลงมาสแตกขา
เอาคือว่าพ่อมวนแต่เป็นแม่ค้าแม่ขายหูจักว่าพ่อมวนนั้นเป็นยัง
เอาแล้วมึงเป็นพ่อมึงจะมาสอน ลงมากินข้าวกินน้ำเพราะมันรถบ้านเขาจอดถ่ายอยู่
ขายอีหยังล่ะว่า
ห่วยตาแตกก็มื่นเสียงว่าอาหารปลา
ว่าอาหาร ปลาปิ้งแขกกันมีปิ้งอีหยังกันมีพออยากกินได้ปิ้งเฮียนะ
โอ้เฮียบ่มีมือนี่เฮียมันหาว่าท่าน
ตีเอาจังสี่ซะเอาปิ้งไก่ไม่หนึ่งซะ
ปิ้งไก่บ่เท้าเท้าปิ้งไก่มา
เออมื้อนี้ข่อยเฝ้าเฝ้าตัวกับเบิ่งเหตุการณ์เรา
ปิ้งไก่ปิ้งไก่
รถออกแล้ว
จะค้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ไอ้ปิ้งไม่เท่าไหร่ละนี่
ออกอย่างเดียวดิ
ปิ้งไก่ไม่ละร้อย
ไม่ละร้อย
จ้า
เอาปิ้งนึงเอาปิ้งนึง
เอาปิ้งหนึ่งติ
จ้าเอาปิ้งนึงมาเลย
เอา
เอาไปแล้วรถเท่าบาทเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ่ายเงินแน่ค่ะร้อยหนึ่งค่ะร้อยหนึ่ง
เอาใจเงินพร้อมสันติ
เอากติจ่ายเงินก็ต้องซื้อของไหมนะ
โอ้ยข่อยเป็นพระวัดป่าคนไม่ถือเงินตัวโยม
ว่าสิวัดวัดป้าวัดบ้านก็บ่สนใจละซื้อของเราต้องจ่ายเงินค่ะ
โอ้จ่ายเงินจังไหนเนาะประเดี๋ยวเอาจังสี่ซะก็บ่มีเงินดอกสแกนซะ
เออสแกนกับสแกนเอา
จะมีเครื่องสแกนอยู่ติ
มีฉันมีตลอดเวลา
ฟ้าเจ้าคือรอบครอบเนาะ
รอบครอบตลอดชั่วโมงนี้ไม่ได้สแกน
เอาเบิ่งดีๆ
โอ้ยอย่ามาลงทางใต้
ไม่อยากสนะ
ทางใต้ไม่ได้สแกนมีแต่มันกินแกนคน
แกนคนดี ห้าขวดทองคนเอ้ยแม่ออกไอ้เหือ
ไปหาง
ไอ้แบดข่อยเหมือดตัว
อ้าว ก็คือว่าเติมไปออกออกทางแบบก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อน
แม่อยากอีก
เน็ตเบิร์ดก็ต้องจ่ายค่ะร้อยหนึ่งค่ะ
โอ้ยอย่าว่าสั่นว่าสิเหมือนเนี่ยเหมือนตัวบ่มีหยังเออมีพระอยู่องค์หนึ่งตัว
องค์ไหนล่ะ
พระนี่เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่หยังปล่อยท่าพระจันทร์ให้ข่อยหาล้านข่อยก็บ่ขาย
โอ้โอ้กำถี่นี้ก็กำตดเตะพระอีกต่างหากห้วยพระสมเด็จอย่างดีตัวนี้แหม่
เออไปเฮ้า แม่นแล้วพระสมเด็จ
สมเด็จวัดระฆังหลวงพ่อ
สมเด็จฮุนเซน ซอยซอยพี่น้องฟังซอยได้ยินบ่รับบ่ได้ข่อยมักซอยโดยตัวพ่อเยเสีย
เออโอ้ได้ยินหมอลำก่อนเนี่ยมักสอยรถบอก
มักสอยโลด
เอาสอยสอยสอย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
สอยไป
นกแต่แต่บินข้ามป้าติ้ว
อืม
หีทอสองนิ้วหาสีตั้งแต่คน บัดห้าหีมึงทอพ้นมึงสิว่าสีเมิดบ้านผือผุนตี
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย นมจะเสิร์นว่านม
ให้เอิ้นหยัง
เออ
ให้เอิ้นว่าลักจับสี
กูเคยได้ยินอยู่
หีก็จะเสิร์นหี
โอ
ให้เอิ้นห้ยัง
ยได้ยินดูพ่อ
ให้เอิ้นสถานีจอดค่อย ค่อยก็จะเสิร์นว่าค่อย
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นไม่ค้อนไข่หำ ไข่หำก็จะเสิร์นไข่หำ
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นว่าลูกตุ้มดาก ดากก็จะเสิร์นว่าดาก
ให้เอิ้นหยังอีก
ให้เอิ้นว่าแนวบีบเขาปุ้นหมา หมาก็จะเสิร์นว่าหมา
ให้เอิ้นอีหยังอีก
ให้เอิ้นว่าเทศบาลเมียนขีนี่ก็ซอยค่ะ
ซอยจังไหนมาเง่ากลัวมันผ่าอ้อมบ้าน
เอาซอยมันกระดาษต่อ
เจ้าสอยเป็นบ่พ่อใหญ่
ซอยที่
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย น ที่ตีบินความปลายเป้า
ไปเปล่า
ป่าเนี่ยคงเมียเข้าจะไปเอาเมียใหม่
เออ
ว่าจะไปเอาเมียของไงผสมจีบตะบก
น้ำหนา
ว่าจะไปเอาเมียหมอยดกผสมขนกิโล
มึงจะจือ
สมน้ำหนามึงบ่มึงเรียกงี้ไร
บ่น่าเกลียดมีหมอลำก็ต้องมีสวยมักหมอแค้นมึงสวยกันน่ะ
ซอยไม่แค้น
สอยสอยพี่น้องฟังสอย ผู้ใดมักม้วนให้ฟ้อนตายอยู่นี่ ผู้ใดมักสีให้หนีเมื่อนอน
หอบสาดแล้วหอบสาดแล้ว
เอาใครอยากฟังสอยอันหนึ่ง
สอยหยัง
เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้เขาเจ้าฮิตเถอะเด้
ฮิตหยังล่ะ
ฮิตเถอะเด้คุณ
โอ้พ่อยากที่ไม่ต้องมาจะสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอย
ว่าไป
เกิดเป็นเกย์เป็นกระเทยสูญแสนสิลำบาก
นะ
ต้องทนเจ็บดากเพราะอยากได้ไอโฟน
เออ
โนเกียเขาบ่ใส่
เออ
ซัมซุงเขาบ่สน
เออ
กูต้องได้ไอโฟนกูจังสิย่อมเก็บดาก
เดี๋ยวแสดงว่าอยู่ปั๊มน้ำมันนี่เขาอยากได้ไอโฟนที่สัน
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันบ่มวนดอกว่าแบบนี้เนี่ย
เอาจังสี่ซะเอาล่ำซิ่งซะ
เออขันลั่นซิ่งแบบเร็วๆนี่ยังสิมวน
ผู้จักบ้านพี่น้องแถวบ้านคือเขาเพิ่นมักอยากฟังล่ำซิ่ง
วางหันลำเพิ่นกับว่ามวนปานไหนมันต้องรวดเร็วกันนี่
จัดให้ไปเลย
จัดให้ไปเลย
บัวผันทางโส
บอพ่อเขามีมาอีกคนหนึ่ง
ที่กุ้งสุภาพร
สุธิราชที่วัดกุ้งสุธิราช ห้วยกุ้งสุภาพพรกันยังหน่อยไปนี่แถมไปอีกคนหนึ่ง
เอาผู้ใดจัดไปได้ยัย
จัดไปเลย
จัดไปได้เจ้า
จัดไป
อีฉีค่ะ
วัชรพรสมสุขไปเลยสามหน่อ
ช่วงลำเจ้าลำยาวแบบเป็นเลลำ หมอลำเฮาแต่ข้าวกี่ลำใส่แค่สมัยก่อน เพิ่นเอิ้นหมอลำก่อนลำประชันต่อสู่ความดูใส่กัน แต่ทุกมือนี่นะหามาใส่แนวดนตรีหางเสียงที่คบขาขาวเต้นกันอยู่เทิงข่าว ให้ตื่นบาดย่ำก่อนสนุกดีตามว่า ลำก่อนที่หามา ให้ม้วนกันมือนี่ดนตรีหาวดอกไฟกัน สามราชีลำซิ่งแห่งยุค